แนะนำการใช้งานรีโมทแอร์ daikin inverter นะครับ รุ่นที่มาแนะนำนี้จะเป็นรุ่น max inverter kq series นะครับ องค์ประกอบของรีโมทก็จะมีหน้าจอแสดงผลแล้วก็ปุ่มกดนะครับ ด้านหลังก็จะมีช่องใส่ถ่าน การแกะก็บีบลงไปแล้วก็สไลด์ลงนะครับ จะปิดหรือเปิดเครื่องนะครับ จอก็จะติดค้างตลอดเวลานะครับ สัญลักษณ์เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องเปิดหรือปิดอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ถ้าขึ้น on อย่างนี้ก็คือสถานะเครื่องเปิดอยู่นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็คือคำว่า on หายไปนี่คือปิดเครื่องนะครับ ปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มที่ 2 ก็คือปุ่มปรับอุณหภูมินะครับ เพิ่มหรือลดอุณหภูมินะครับ ปรับได้ทีละ 0.5 องศา ปุ่มนี้จะใช้ได้ในโหมดของ cool เท่านั้นนะครับ cool ก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับ เหมือนคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับ จะใช้ปุ่มนี้ได้ ถ้าเป็นโหมดอื่นๆจะไม่สามารถปรับได้นะครับ ปุ่มต่อมาครับก็จะเป็นปุ่มพัดลมนะครับ สามารถปรับได้อยู่ที่ 7 รูปแบบนะครับ พัดลม 5 เบอร์นะครับ กดย้ำไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะวนลูปนะครับ อันนี้ก็คือสัญลักษณ์พัดลมก็คือตัว A ก็คือเป็น auto นะครับ ตัวเครื่องจะทำการเร่งหรือลดรอบพัดลมอัตโนมัตินะครับ ปุ่มสัญลักษณ์ต้นไม้แล้วก็มี พระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มกลางคืนนะครับ ตัวนี้พัดลมตัวในนะครับ ในตัวแฟนคอยจะทำงานเงียบนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเสียงรบกวนเวลาเรานอนหลับนะครับ กดไปแล้วก็จะเป็นพัดลมระดับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 นะครับ แล้วก็จะเป็นอัตโนมัตินะครับ ปุ่มต่อมาปุ่มโหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดการทำงานซึ่งแอร์รุ่นนี้นะครับจะปรับได้อยู่ 3 โหมดนะครับ ก็คือโหมด cool โหมด dry แล้วก็โหมดแฟนนะครับ cool ก็คือเป็นโหมด สัญลักษณ์รูปเกล็ดน้ำแข็งตัวนี้นะครับ คือโหมดทำความเย็น พอกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโหมดพัดลมนะครับ โหมดพัดลมก็คือตัวคอมข้างนอก ตัวคอมเพรสเซอร์ข้างนอกจะไม่ทำงานนะครับ จะไม่ ทำความเย็นนะครับ จะเป็นพัดลมอย่างเดียวนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นโหมด dry รูปสัญลักษณ์หยดน้ำนะครับ โหมด dry ก็จะเป็นไล่ความชื้นออกจากห้องนะครับ ซึ่งโหมดนี้จะทำให้ห้องเราร้อนๆหนาวๆนะครับ จะไม่ค่อยสบายตัวนะครับ จะใช้ในการไล่ความชื้นออกจากห้องในช่วงฝนตกนะครับนี้หรือว่าความชื้นในห้องเยอะเกินไปก็ใช้โหมดนี้นะครับ ต่อมาสวิงนะครับ สวิงตัวนี้ก็จะเป็น ปุ่มปรับระดับบานเกล็ดนะครับ บานเกล็ดของช่องลมที่ตัวแอร์แฟนคอยข้างในนะครับ ถ้าเรากดครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแฟนคอยก็จะสวิงขึ้นลงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเรากดอีกเราต้องการให้แฟนคอยมันจะสวิงอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการให้มันหยุดตำแหน่งไหนแล้วครับเรากดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนก็จะหยุดอย่างเงี้ย ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสวิงต่ออย่างเงี้ยนะครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งที่ต้องการแล้วกดมันก็จะหยุดนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นสัญลักษณ์รูปบ้านแล้วก็เป็นเครื่องหมายมือนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดตัวนี้ตัวมันจะลดการทำงาน คอมเพรสเซอร์ ตัวด้านนอกนะครับ นอกบ้านนะครับ ให้เงียบนะครับ ก็จะไม่ให้มีเกิดเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ ต่อมาเป็น Eco นะครับ Eco ก็คือ โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ตัวเครื่องจะลดรอบการทำงานของข้างนอกเหมือนกันนะครับ เพื่อ ไม่ให้เครื่องกินไฟเยอะขึ้นนะครับ แต่ยังคงทำความเย็นปกตินะครับ โหมด powerful ตรงนี้นะครับ จะเป็นรูปสัญลักษณ์คนนะครับ ยกมือขึ้นสองข้างนะครับ โชว์กล้ามก็เป็นการเร่งความเร็วของตัวเครื่องให้ทำงานได้ 100%นะครับ คือโหมดนี้มันจะทำงานได้ประมาณ 20 นาที มันก็จะตัดเข้าโหมดทำงานปกตินะครับ ใช้ในการ เปิดเครื่องครั้งแรกนะครับ แล้วเราต้องการเร่งความเย็นด่วนนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วก็กด powerful นะครับ ตัวเครื่องก็จะเร่งการทำงานแบบเร่งด่วนเพื่อให้ห้องเย็นได้รวดเร็วทั่วถึงนะครับ ต่อมาจะเป็น comfort ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดเกี่ยวกับ ไม่ให้ลมปะทะตัวครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปคนแล้วก็จะมีลูกศรชี้นะครับ ก็คือบานสวิงครับมันจะเลื่อนขึ้นไปสุดนะครับ ก็จะลมก็จะ flow ผ่านหัวเรานะครับ ไปทางเพดานไม่ให้ลมปะทะตัวเรา ก็คือลมก็จะไปชนกับ ผนังไปชนกับเพดานห้อง แล้วก็วนกลับมาหาเราอีกทีนึงไม่ปะทะตัวเราตรงๆนะครับ เหมาะสำหรับคนที่แพ้แอร์แพ้ พัดลมนะครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ ตัวนี้ต้องกดค้างไว้นะครับ ค้างไว้ 2 วินาที มันจะเป็นโหมดเกี่ยวกับการ ลด การสะสมของการก่อตัวของตัวเชื้อรานะครับ คล้ายๆพูดง่ายๆคือระบบคล้ายๆระบบล้างแฟนคอยล์ล้างตัวเองครับมันก็จะใช้โหมดนี้นะครับ ต่อมาครับสัญลักษณ์ on ก็คือตั้งเวลาเปิดเครื่องนะครับ ก็จะตั้งได้สูงสุดถึง 12 ชั่วโมง นะครับ เนี่ย1ชั่วโมง 2 ชั่วโมงครับ ต่อมาจะเป็น off ตัวนี้ก็คือจะเป็นโหมดการตั้งเวลาปิดเครื่องนะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องอยู่เรากด 3 ชั่วโมงก็คือภายใน 3 ชั่วโมงเครื่องก็จะดับตัวลงนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือโหมด cancel นะครับ cancel นี่ก็คือยกเลิกการตั้งเวลา ครับ ครับ คลิปนี้เห็นว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปครับ สวัสดีครับ